กราบสวัสดีครับทุกท่าน ก็อยู่กับผมนะครับวินโพธิ Channel นะฮะ นี่ครับผม รถไถติดอยู่ยั่วจ้า ให้ตายเถอะ พระเจ้า ขับเองติดเองครับ หายไปครึ่งล้อเลย กล้องก็อาจจะสั่นๆไม่มีใครจับกล้องและก็ ไม่มีคนจับกล้อง จับมับเลยนะฮะท่านผู้ชม มิดเลยแล้วครับ ทำแล้ว เงินคาร์ดเลยครับคาร์ดไหมเลยครับเมื่อกี้ นั่งแท่นเลยครับ บอกข่อยขอนั่งก่อนเด้อข่อยเมื่อยว่ะสั นี่นะฮะ ล้อหน้าก็จมนะฮะจมสี่ล้อครับ อย่าย่วงโลดละ โอ้ย เจี้ยย่วงรถ โอ้ยรถกระเต้าหัวเปียดับ บ้าเป้า ดินกะเป็นน้ำเลยแหละ นึบนับยิบยับ นึบนับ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  เอ้ย ทำยังไงถึงจะขึ้น ให้ตายเถอะพระเจ้า เอ้ย ให้ตายสินะ ตอนนี้รอเจ้าของรถมานะฮะว่าจะเอาขึ้นยังไง แต่ที่รู้ๆ ผมไม่ไปอีกแน่ครับ ตรงที่รถจมตรงนี้ เพราะว่ามันจม นั่นแหละจม สุดแล้วครับคันแท้กอะ ผมปั้นเองเลยนะฮะ แล้วก็ไงคือกันนะ กองบักไงมันนะฮะ นี่เลยฮะ คันบักไงมันเลยฮะสี่ตันเนี่ย จะขึ้นไงเนี่ย ยิงดิ้นยิงจม ให้ตายสิพระเจ้า ข้าพเจ้าทำอะไรผิด ช่วยด้วย ท่านผู้ชม ดูนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่าน จมมิดเลยนะฮะ หายไปครึ่งล้อฝั่งโน้นฝั่งนี้ ก็ยังไม่ถึงครึ่งนะฮะ แต่ล้อหน้านี่ครึ่งล้อทั้งสองเลยนะฮะ ยิ่งขุดยิ่งจะจมนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ